Big Boy in Town นะครับผม X5 G05 มาติดตั้งเป็น part GT Carbon รอบคันนั่นเองครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับช่อง AutobahnThailand ของเราอีกครั้งหนึงกับผมแบงค์ออโต้บาห์นวันนี้เรามี Big Boy in Town นะครับผม X5 G05 มาติดตั้งเป็น part GT Carbon รอบคันนั่นเองครับผม มีตั้งแต่ลิ้นหน้าสเกิร์ตข้าง roof spoiler spoiler diffuser แล้วก็ปลายท่อเลือกเป็นแบบเหลี่ยมสีดำเงานะครับผม เข้ากับตัวรถสุดๆ ดูแล้วคือแบบเต็มมากๆ ไม่ว่าจะหน้าหลังนี่คือแบบ อ้วนๆบิ๊กบึ้มเลยคันนี้ โอเค ที่สำคัญมีตัวนี้ด้วยก็คือ side vent เป็นแบบ X5M นะครับผม เป็นแบบคาร์บอนด้วยตัวนี้คือใส่ไปแล้วคือยิ่งดูเต็มมากขึ้น ซึ่งรับกับหูกระจก X5M นั่นเองครับผม สำหรับคันนี้จะแต่งมาแล้วจะดุแค่ไหน จะหล่อแค่ไหน ติดตามชมกันครับผม ก็จบเลยครับทุกท่านกับ part Aero Part ของ G05 Carbon GT นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าดุดันตั้งแต่ด้านหน้ามายันท้ายนั่นเอง ก็สำหรับ ท่านลูกค้าทุกท่านนะผมที่อยากได้ part แต่ง Aero Part อย่างนี้เท่ๆคาร์บอน หรือจะเป็น ล้อท่อเบรกกรอง เราทำได้หมด ขอฝากผลงานไว้ด้วยก็จะมี Facebook IG TikTok YouTube AutobahnThailand นะครับผม ส่วน Line เนี่ยทักมาหาพวกเราได้ 24 ชั่วโมงเลย Line เป็น Official นะครับผม @Autobahn ได้เลยครับผม มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงจริง ๆ วันนี้ผมแบงค์ Autobahn ขอลากับ G05 Part Aero Part ของ GT Carbon รอบคัน ครับสวัสดีครับ